สวัสดีค่ะ episode นี้แอดหวานมาเล่าตอนที่ สิบสี่ ของซีรีส์เรื่องราชันเทพบรรพกาลนะคะ God of Lost Fantasy ซีรีส์แนวเซียนเสียปล่อยพลังบึมๆเลยค่ะ ซี จี เพียบนะคะ เรื่องนี้สนุก ใจความสำคัญนะคะก็คือเย่อู่ชวีค่ะตัวโกงได้รับจดหมายจากมู่ชิงนะคะว่าฉินเหวินเทียนและตระกูลฉินเนี่ยอยู่ที่สำนักชี้นำจักรวาลค่ะเย่อู่ชวีก็จึงรีบนำกองทัพไปล้อมสำนักชี้นำจักรวาลไว้นะคะเมื่อมู่ชิงพบกับเย่อู่ชวีอ่ะก็รีบพูดขึ้นว่าข้าให้ฉินเหวินเทียนนะคะพักที่นี่เพื่อรอให้ท่านมาจัดการสิ่งที่ตระกูลเย่ขอมาข้าจัดให้ตามสัญญานะ ฉินเหวินเทียนก็ถามเย่อู่ชวีว่าตระกูลฉินไปทำอะไรให้เจ้าเจ้าถึงต้องคอยตามล่าและฆ่าทั้งตระกูลแบบนี้เย่อู่ชวีก็ตอบฉินเหวินเทียนว่าทั้งหมดนี้เพราะเจ้าฉินเหวินเทียนเป็นคนสร้างขึ้นข้าต้องขอบคุณเจ้าสำนักชี้นำจักรวาลที่ให้พวกเจ้ารอข้าที่นี่ ฉินเหวินเทียนเจ้าฆ่าเย่หลางน้องชายข้าวันนี้เจ้าต้องตายนี่พวกลุงลุงของฉินเหวินเทียนนะคะก็ถามฉินเหวินเทียนว่าจริงไหมเจ้าฆ่าน้องชายเขาจริงไหมฉินเหวินเทียนก็ตอบไปว่าจริงนะคะเย่อู่ชวีก็สั่งให้ทหารนำตัวลุงสองตระกูลฉินค่ะออกมานะคะแล้วก็ให้เอาชีวิตของฉินเหวินเทียนมาแลกกับชีวิตของลุงรองนะคะ แล้วเย่อู่ชวีก็เอาดาบค่ะตัดแขนของลุงลุงสองนะคะลุงรองทิ้งไปหนึ่งข้างนะคะคนในตระกูลฉินเห็นก็เสียใจค่ะทหารของเย่อู่ชวียิงธนูใส่กลุ่มของฉินเหวินเทียนนะคะฉินเหวินเทียนใช้พลังค่ะปัดทุก ปัดทุกดอกเลยค่ะปัดลูกธนูออกไปนะคะจากคนตระกูลฉินอันนี้ก็แบบสร้างเวทออกมาเป็นเกาะบังนะคะปล่อยพลังตุมๆนะคะแล้วก็บอกให้ทุกคนรีบหนีไปก่อนนี้ฉินซางค่ะก็เอาร่างของตัวเองนะคะบังดาบให้อู่ชิวหลัวจนตัวเองเสียชีวิตค่ะฉินเหวินเทียนเศร้ามากเลยนะคะชิน ชินซางก็สั่งเสียค่ะขอให้ฉินเหวินเทียนกอบกู้เกียรติศักดิ์ของตระกูลฉินมาใหม่ให้ได้นะคะ ลุงสามรีบเข้าไปช่วยลุงรองค่ะออกไปจากตรงนั้นนะคะด้วยกันแล้วก็มองหน้าลูกชายค่ะชินชางที่เสียสละชีวิตตัวเองไปนะคะ ฉินเหวินเทียนค่ะต่อสู้กับเย่อู่ชวีอย่างดุเดือดนะคะพลังของหินวิญญาณดวงดาวก็น็อกเอาท์เลยค่ะน็อกน็อกเย่อู่ชวีไปเลยนะคะล้มไม่เป็นท่าไปเลยตัวโกงนี่ฉินเหวินเทียนก็รีบหนีออกไปจากตรงนั้นก่อนค่ะเพราะว่าคนเยอะนะคะยังไงก็ต้องโกยค่ะนี้เย่อู่ชวีก็สั่งให้ทหารนะคะไปตามล่าฉินเหวินเทียนมาให้ได้นะคะคือสั่งแบบที่ตัวเองอ่ะนอนนอนเจ็บพงาบพงาบอยู่บนพื้นนะคะแต่ก็สั่งให้ทหารนะไปตามมันมาให้ได้นะคะฉินเหวินเทียน จากนั้นค่ะคณะของผู้รอดชีวิตตระกูลฉินนะคะ ต่างก็ไม่พอใจต้าอี้ค่ะ คือไม่พอใจฮ่องเต้นะคะ ที่ไม่ยุติธรรมกับตระกูลฉินที่จงรักภักดีมาตลอด เสียแรงจริงๆ ลุงสามก็เรียกลูกชายนะคะ ชิน ฉินจื่อมาแล้วก็บอกว่าข้ากับท่านลุงสองจะไปอยู่ที่ค่ายทหารทางตะวันตกเฉียงเหนือก่อน เพื่อจัดตั้งทัพขึ้นมาใหม่ ส่วนเจ้าฉินจื่อไปที่จิวฮวาเหมือนไปบอกพี่สาวเจ้าฉินเย่าให้รู้เรื่องนี้ และพานางไปที่หน่วยชวีอิน ได้แต่หวังว่าหน่วยชวีอินจะเห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีช่วยตระกูลฉินนะคะ ฉินจื่อก็รับคำสั่งพ่อค่ะ แล้วก็รีบเดินทางไปจิวฮวาเหมินทันที ที่จิวฮวาเหมินนะคะ ภาพตัดมาที่จิวฮวาเหมิน โอเฉินน่ะตัวโกงนะคะ แซงทำเป็นว่าได้รับข่าวจากตระกูลฉินค่ะ ให้มาส่งข่าวบอกฉินเย่าให้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ และตอนนี้ฉินเหวินเทียนและฉินฮ่าวก็ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในคุกในวังค่ะ ก็มาบอกข่าว ฉินเฉวียนค่ะ ขอโทษ แล้วตอนนี้ฉินเฉวียนกับฉินฮ่าวนะคะ ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในคุกอยู่ในวังนู่น พอฉินเย่ารู้เรื่องนะคะ ก็จะออกไปเพื่อช่วยท่านพ่อกับท่านปู่ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ม่อซางนะคะ ก็บอกว่าเจ้ายังไม่เก่งถึงขนาดที่จะไปรับมือกับเรื่องพวกนี้ได้นะคะ แล้วม่อซาง อาจารย์ม่อซางก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะหาวิธีช่วยตระกูลฉินเองแต่ฉินเย่าก็จะออกไปค่ะ ดื้อค่ะจะออกไปนะคะ อาจารย์ม่อซางก็เลยสั่งไว้ว่าฉินเย่าเจ้าห้ามออกจากจิวฮวาเหมินนะคะ จากนั้นอาจารย์ม่อซางก็ใช้พลังเวทค่ะ ปิดกั้นประตูนะคะ ในบริเวณที่ฉินเย่าอยู่อ่ะ คือบล็อกไว้เลยนะคะ เอาเวท เอาเวทคุมไว้เลย ต่อมาค่ะ ภาพตัดมาที่ไปชิงนะคะ ไปชิงอ่ะเฝ้ารอฉินเหวินเทียนค่ะ แต่ก็ไม่พบสักทีนะคะ ก็เลยเดินออกมาตามหา บังเอิญเดินออกมาก็มาพบกับพวกโอเฉินค่ะ พอโอเฉินรู้ว่าไปชิงอ่ะรู้จักกับฉินเหวินเทียนนะคะ ก็จึงหลอกให้ไปชิงอ่ะไปพบค่ะ ไปพบกับสัตว์ประหลาดในบ้านล้างค่ะ คือหลอกไปชิงว่าพวกเขาอ่ะเห็นฉินเหวินเทียนอยู่ในบ้านล้างนะคะ ไปชิงก็ไปตามที่พวกตัวโกงบอกนะคะ ไปถึงก็ข้างในบ้านล้างมันมีพวกสัตว์ประหลาดนะคะ โอ้โห ก็โดนสู้ใหญ่เลยนะคะ โดนทำร้าย ฟานเลอร์ค่ะ ตามมาเจอไปชิงที่เพิ่งเจอกับสัตว์ประหลาดมานะคะ ก็บอกว่า จะไปเล่นงานไอโอเฉินค่ะ แก้แค้นนะคะ ให้ไปชิง แต่ไปชิงก็ห้ามไว้ เพราะว่ากลัวว่าจะถูกไล่ออกไปจากจิวฮวาเหมินนะคะ จากนั้นก็ขอให้ฟานเลอร์ค่ะ ห้ามบอกเรื่องนี้กับฉินเหวินเทียนเป็นอันขาด ฟานเลอร์สัญญานะคะ แล้วก็พอเห็นว่าไปชิงไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย ก็เลยออกไปหารั่วหวนค่ะ ปีศาจหมาป่าผีค่ะจะกลับเข้าไปยังจิวฮวาเหมินนะคะ คราวนี้มากับปีศาจสาวอีกตัวหนึ่ง ปีศาจหมาป่าบอกว่าได้วางค่ายกลนะคะ ล็อกจิวฮวาเหมินไว้หมดแล้ว แต่พอหมาป่านะคะ เดินพลังเท่านั้นแหละ เปิดค่ายกลเนี่ยก็พบว่าไอ้ค่ายเวทของพวกเขาเนี่ยถูกจิวฮวาเหมินน่ะพังทลายหมดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ เวททั้งหมดที่ครอบคลุมจิวฮวาเหมินอยู่เป็นของอาจารย์จิวฮวาเหมินที่สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ไอ้ปีศาจหมาป่าสองตัวนี้ก็จึงรู้ว่าตอนนี้ค่ายกลเวทของตัวเองอ่ะถูกคนในจิวฮวาเหมินแก้ได้หมดแล้ว ทั้งสองปีศาจก็เลยรีบออกจากตรงนั้นไปค่ะ จากนั้นคนของกลุ่มนักล่ารัตติกาลนะคะ เห็นปีศาจหมาป่าสองตัวนี้ก็จึงตามออกไปค่ะ ก่อนตามไปก็ทำสัญลักษณ์ไว้บนต้นไม้นะคะ เพื่อให้ศิษย์จิวฮวาเหมือนนะตามไปนะคะ ฉากตัดมาที่ม่อชิงเฉิงค่ะกำลังพัฒนาสูตรยาถอนพิษโรคระบาดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็นางทำเสร็จแล้วนะคะ และต้องการจะทดสอบค่ะ นางจึงสั่งคนรับใช้ว่าห้ามให้ใครเข้ามารบกวนนาง จากนั้นม่อชิงเฉิงก็สกัดพลังยานของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็ให้แมลง แพร่พิษเนี่ยกัดตัวเองค่ะ พอพิษเข้าสู่ร่างกายแล้วนางก็สั่งให้คนรับใช้นะคะ รีบเอายาถอนพิษมาให้กิน ปรากฏว่ายาถอนพิษโรคระบาดใช้ได้ผลดีนะคะ นางหายจากโรคทันทีม่อชิงเฉิงดีใจมาก จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อำมาตย์ไปชิงชงค่ะ ก็เข้าเฝ้าอุปราชนะคะ เพื่อรับรางวัลมากมายจากอุปราชเลยค่ะ ที่ลูกสาวนะคะ ไปชิวชวีเนี่ยสามารถช่วยเรื่องถอนพิษโรคระบาดได้นะคะ อำมาตย์ไปก็นำรางวัลไปให้ไปไปชิวชวีค่ะ แล้วก็ชื่นชมลูกสาวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็คือท่านพ่อนี่ก็ไม่ไหวนะคะ ก็คือแบบยุให้ลูกเนี่ยขโมยงานคนอื่นมาค่ะ ขโมยสูตรยาถอนพิษของม่อชิงเฉิงมาใช้นะคะ จากนั้นฉากก็ตัดมาที่รั่วหวนค่ะ รั่วหวนกำลังออกตะเวนอยู่นะคะ แล้วก็พอเมื่อวันก่อนเนี่ยมีคนมาวางค่ายกลเวทบริวารบริเวณทางเข้าของจิวฮวาเหมือนไว้ รั่วหวนก็พบกับฟานเลอร์ค่ะ ฟานเลอร์อยากไปด้วยนะคะ แต่รั่วหวนก็บอก ถ้าเจ้าอยากช่วยก็ไปช่วยเก็บสมุนไพรจะดีกว่านะคะ ฟานเลอร์ก็เลยบอกได้งั้นข้าช่วย ฟานเลอร์บอกให้รั่วหวนนะคะ ระวังตัวด้วย ส่วนฟานเลอร์ก็ไปหาสมุนไพรแทนนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่คนของกลุ่มนักล่ารัตติกาลสองคนค่ะ ที่ตามปีศาจหมาป่าผีไปนะคะ ก็ถูกจับได้แล้วก็ถูกปีศาจหมาป่าผีฆ่าตายทั้งคู่เลยนะคะ ปีศาจหมาป่าผีก็บอกปีศาจสาวที่มาด้วยว่าเจ้ารีบไปรายงานหัวหน้าก่อน ส่วนข้าข้าจะรอ รอก็คือรอล่า รอฆ่าคนที่จะตามออกมาอีกนะคะ เพราะคนของนักล่ารัตติกาลนะชอบทิ้งเครื่องหมายไว้เป็นที่สุด เดี๋ยวต้องมีเหยื่อตามมาอีกแน่ๆนะคะ พวกหมาป่ามันก็รู้ไง จากนั้นค่ะก็ภาพก็ตัดมาที่สถานการณ์โรคระบาดในเมืองนะคะ ก็คือมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพวกแมลงพิษที่ชายลึกลับปล่อยอ่ะก็ยังมีชีวิตอยู่มากมายนะคะ แม้ว่าชายลึกลับจะถูกม่อชิงเฉิงฆ่าตายไปแล้วก็ตามเนี่ย พอโรคระบาดมันกลับมาอีกเนี่ย ทางอุปราชอี้เหิงก็โกรธค่ะ แล้วก็เสียดายที่ไม่เชื่อคำเตือนของม่อชิงเฉิงนะคะ ก็เลยส่งให้หัวหน้าขันทีอ่ะส่งคนไปตามม่อชิงเฉิงมาเข้าเฝ้าด่วนค่ะ ทันใดนั้นทหารก็เข้ามารายงานว่าตอนนี้สถานการณ์โรคระบาดถูกควบคุมไว้ได้แล้วนะคะ อุปราชอี้เหิงแล้วก็เหล่าอำมาตย์เนี่ยก็แปลกใจค่ะ มันเกิดได้ไงล่ะ ก็เลยรีบออกมายืนดูกันที่บนหอคอยประตูเมืองนะคะ ก็พบว่าม่อชิงเฉิงอะ หอคอยประตูวังค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ก็พบว่าม่อชิงเฉิงนะคะกำลังแจกยาถอนพิษให้กับเหล่าประชาชนในเมืองหลวงค่ะ ท่านอุปราชก็ขอบคุณม่อชิงเฉิงนะคะ แล้วก็ถามม่อชิงเฉิงว่ายานี้รักษาสามารถรักษาโรคระบาดได้แน่นอนใช่ไหม ม่อชิงเฉิงก็รับประกันว่าได้แน่นอน ท่านอุปราชดีใจมากนะคะ แล้วก็จะประทานรางวัลให้ม่อชิงเฉิงค่ะ แต่ว่าม่อชิงเฉิงก็ปฏิเสธนะคะ บอกทำเพื่อประชาชน ไม่ต้องการรางวัลอะไรนะคะ ขอไม่รับละกัน แล้วก็ลาค่ะ ลาแล้วก็เดินกลับจิวฮวาเหมือนไปเลยนะคะ ก็ออกไปเลยค่ะ อุปราชก็บอกว่าข้าดีใจมาก ข้าจะจัดงานเลี้ยงให้เหล่าอำมาตย์ทุกคนนะคะ ดีใจที่สามารถจะกำจัดโรคระบาดพวกนี้ไปได้ ต่อมาค่ะไปฉิวเฉวียนะคะ ก็เดินเข้ามาหาพวกคณะของอุปราชอี้เหิงค่ะ พออุปราชอี้เหิงเห็นหน้าไปฉิวเฉวีนะคะ ก็เชิดค่ะ เชิดสะบัดหน้าหนีเลยนะคะ สะบัดหน้าเลยอ่ะ นี่อำมาตย์เย่ค่ะ อำมาตย์เย่ก็พูดกับไปฉิวเฉวีว่าว่าที่ว่าที่สะใภ้นะคะ อำมาตย์เย่เนี่ย อำมาตย์เย่เป็นว่าที่ของพ่อสามีของไปฉิวเฉวีนะคะ ก็ว่าว่าที่สะใภ้ว่าต่อไปอ่ะจะทำอะไรอ่ะต้องระมัดระวัง ฝากไปบอกท่านพ่อของเจ้าด้วยนะคะ ท่านพ่อคืออำมาตย์ไป คราวหน้าทำอะไรก็อย่าใจร้อน แล้วอำมาตย์เย่ก็เดินจากไปค่ะ ไปฉิวเฉวีนะคะ ทั้งโกรธทั้งหน้าชา ทั้งอิจฉาม่อชิงเฉิงสุดๆเลยนะคะ เอาไว้มาต่อกันตอนที่สิบห้าค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ